คืนนี้ในศึกยูโรปาลีกเดือดกว่าที่คิด จะมีทีมไหนบ้าง เรามาฟังมุมมองก่อนเกมกันค่ะ มุมมองก่อนเกมประจำวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยเป่าเป้ยวางบอล ก่อนที่จะไปดูมุมมองของค่ำคืนนี้ พี่ๆ ก็สามารถย้อนกลับไปดูผลงานเก่าๆของน้องเป้ยได้ที่หน้าช่องหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วคืนนี้นะคะบอลแข่งกันเยอะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คู่หลักของค่ำคืนนี้กันเลย ในยูโรปาลีก เฟเนร์บาห์เช่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้จะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า และนี่เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ด้วยค่ะ ฝั่งเฟเนร์บาห์เช่ฟอร์มช่วงหลังในยูโรปาลีกนี่ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ค่ะ ในนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเสมอมา และตอนนี้นะคะ รั้งอยู่ที่อันดับ สิบเก้า ของตาราง แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เกมในบ้านพวกเขาก็เล่นได้อย่างดุดัน จุดเด่นคือเกมรุกที่มีความหลากหลาย แล้วจุดอ่อนที่ต้องควรระวังเลย ในจังหวะที่โดนสวนกลับเร็ว พื้นที่ในแนวรับก็มักจะเสียประตูได้ค่อนข้างง่ายค่ะ ส่วนทาง Nottingham Forest นะคะ ผลงานในยูโรปาลีกนี่ก็ยังไม่นิ่งเหมือนกันค่ะ แต่ก็มีข่าวดีเพราะในนัดล่าสุดก็เพิ่งเก็บชัยชนะมาได้ ปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ สิบสาม ของตาราง จุดเด่นคือเกมรุกที่มีความเร็ว และเกมสวนกลับที่อันตราย แล้วปัญหาหลักๆยังอยู่ที่เกมเยือนที่มักเสียประตูได้ค่อนข้างง่ายค่ะ แล้วความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ ทางเฟเนร์บาห์เช่มีปัญหานะผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย โดยเฉพาะในแผงมิดฟิลด์อาจจะต้องมีการหมุนเวียนผู้เล่นแล้วก็ปรับแผนพอสมควร แต่ก็ยังมีข่าวดีนะคะ เพราะตัวหลักในแนวรุกอยู่ค่อนครบค่ะ ส่วนทางฟอเรสต์นะคะ ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บนะคะบางรายเท่านั้น คาดว่าไม่มีผลกระทบต่อรูปเกมในเกมคืนนี้ค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ เลยมองว่าทั้งสองทีมน่าจะเปิดแลกกันอย่างสนุก แต่ความได้เปรียบจากการเล่นในบ้านของเฟเนร์บาห์เช่น่าจะช่วยให้พวกเขานะคะเบียดคว้าชัยชนะในครั้งนี้ไปได้ค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเฟเนร์บาห์เช่สอง นอตติงแฮมฟอเรสต์หนึ่งค่ะ แล้วพี่ๆล่ะคะ คิดว่าจะเป็นทางเฟเน่หรือจะเป็นทางฟอเรสต์ที่จะคว้าชัยไปได้ก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้น้องเป้ยด้วยนะคะ ไปกันต่อในคู่ที่สองค่ะ ยังอยู่ในยูโรปาลีกนะคะ เอส เค บานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบโลญญาคู่นี้จะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ค่ะ ฝั่ง เอส เค บานฟอร์มช่วงหลังในยูโรปานี่น่าเป็นห่วงมากค่ะ เพราะไม่ชนะใครมา ห้า นัดติดต่อกันแล้ว ปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ ยี่สิบสี่ ของตาราง จุดแข็งคือเกมในบ้านที่เล่นด้วยพลังและความมุ่งมั่น แต่ถ้าเทียบประสบการณ์ในเวทียุโรปนะคะ พวกเขายังเป็นรองทีมเยือนอยู่เยอะค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ทางโบโลญญานี่ผลงานในยูโรปานี่กำลังมั่นใจค่ะ เพราะไม่แพ้ใครมา ห้า นัดติดต่อกัน ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับ สิบ ของตาราง พวกเขาถือว่าเป็นทีมที่เล่นกันอย่างมีระบบ เกมรับก็มีวินัย และมีจังหวะสวนกลับที่เฉียบคม แล้วถ้าดูจากสถิติการพบกันในรายการนี้นะคะ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วนะคะ หนึ่งครั้ง ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ แล้วในนัดนั้นนะคะ ก็จบด้วยสกอร์ ศูนย์ศูนย์ นะคะ แบ่งแต้มกันไป เพราะงั้นเรามาดูเรื่องความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ค่ะ ทางบาร์นะคะ มีรายงานว่าสภาพทีมนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะ พร้อมลงสนามอย่างมาก ขณะที่ทางโบโลญญาเองก็มีผู้เล่นบาดเจ็บบางรายเท่านั้น แต่ในภาพรวมนี่ก็ยังสมบูรณ์นะคะ พร้อมลงสนามเช่นกัน ในภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ เลยมองว่าทางบาร์นอาจจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน แล้วก็สภาพอากาศที่หนาวเย็น แต่ถ้าเทียบกับศักยภาพทีมโดยรวมนะคะ มองว่าโบโลญญายังดูเหนือกว่าเนาะ พวกเขาน่าจะคุมจังหวะเกมได้ดีกว่า แล้วก็เบียดคว้าชัยชนะเก็บสามแต้มกลับบ้านไปได้ค่ะ ขอคาดการณ์ว่า เอส เค บาร์หนึ่ง โบโลญญาสองค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่สามค่ะ ยังอยู่ในยูโรปาลีกอยู่นะคะ เซลติกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสตุ๊ตการ์ตคู่นี้จะแข่งกันในเวลาตีสามค่ะ ฝั่งเซลติก ฟอร์มในยูโรปานี่ยังขึ้นขึ้นลงๆค่ะ ปัจจุบันรั้งอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของตาราง แต่เกมในบ้านนี่ถือว่าแข็งแกร่งที่เล่นด้วยความดุดัน และกดดันคู่แข่งได้ดี แต่ปัญหาของพวกเขานะคะ เวลาที่ต้องเจอกับทีมที่มีเกมรับที่วินัยสูงนะคะ มักจะเจาะได้ยากแล้วก็จบสกอร์ได้ยากค่ะ ส่วนทางด้านสตุ๊ตการ์ตฟอร์มช่วงหลังในยูโรป้านี่อาจจะมีสะดุดบ้าง แต่ ห้า นัดหลังสุดนี่พวกเขาก็แพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้นนะคะ ปัจจุบันรั้งอยู่ที่อันดับ สิบเอ็ด ของตาราง พวกเขาถือว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรุกเร็ว เปลี่ยนจังหวะไว แนวรุกก็เฉียบคม แต่แนวรับยังมีช่องโหว่ให้เห็นอยู่บ้างค่ะ แล้วในสถิติการพบกันในรายการนี้นะคะ ทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้ว สอง นัด แต่ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสาม นู่นเลยค่ะ เพราะงั้นเรามาดูความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้กันดีกว่า มีรายงานว่าทางเซลติกนะคะ มีผู้เล่นบาดเจ็บหลายราย คงจะต้องมีการปรับแผนเยอะพอสมควรเลยค่ะ ส่วนทางสตุ๊ตการ์ตนะคะ มีผู้เล่นบาดเจ็บเพียงบางรายเท่านั้น สามารถหมุนเวียนผู้เล่นได้ โดยภาพรวมแล้วสมบูรณ์กว่าเจ้าบ้านค่ะ ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าน่าจะเป็นเกมที่เปิดแลกกันอย่างสนุก เพราะเซลติกก็มีความได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน ส่วนทางสตุ๊ตการ์ตก็มีความได้เปรียบจากความสมบูรณ์ของผู้เล่น แล้วน่าจะสู้กันอย่างสูสีนะคะ มีแนวโน้มที่จะจบเกมแบบแบ่งแต้มกันไปค่ะ ขอคาดการณ์ว่าเซลติกสอง สตุ๊ตการ์ตสองค่ะ ไปกันต่อในคู่ที่สี่ ขอย้ายไปที่ยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกค่ะ ซินสกี้โมสตาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซ คู่นี้จะแข่งกันในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า และนี่ก็เป็นการเจอกันครั้งแรกของทั้งคู่ค่ะ ฝั่งโมสตาดีกรีรองจ่าฝูงจากลีกบอสตัน ฟอร์มช่วงหลังในลีกก็ทำผลงานได้ดีเพราะไม่แพ้ใครมาสี่นัดติดต่อกัน แล้วจุดแข็งของพวกเขาก็คือเกมในบ้านที่เล่นกันอย่างฮึกเหิม เกมรับก็มีวินัย แต่คุณภาพโดยรวมของนักเตะนะคะ ยังเป็นรองทีมเยือนอยู่เยอะค่ะ ส่วนทางคริสตัลพาเลซนะคะ ตัวแทนจากพรีเมียร์ลีก แม้ฟอร์มช่วงหลังในลีกอาจจะทำผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะแพ้มาสองนัดติดต่อกันแล้ว แถมเกมเยือนก็ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วนะคะ คุณภาพโดยรวมของนักเตะและศักยภาพของทีมยังดูเหนือกว่าเจ้าบ้านค่ะ แล้วความพร้อมของทีมในเกมคืนนี้ ทางโมสตาสภาพทีมนี่ค่อนข้างสมบูรณ์ พร้อมลงสนามในเกมคืนนี้ค่ะ ในทางกลับกันนะคะ ทางคริสตัลพาเลซมีปัญหาผู้เล่นตัวสำคัญนะคะ บาดเจ็บบางราย คาดว่าน่าจะต้องมีการปรับแผนนะคะ พอสมควรเลย แต่ภาพรวมของเกมคืนนี้นะคะ มองว่าต่อให้คริสตัลพาเลซจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บ แต่ด้วยศักยภาพของทีม และก็ของตัวผู้เล่นนะคะ ยังดูเหนือกว่าทางเจ้าบ้าน พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายครองบอลและค่อยๆเจาะแนวรับของทางเจ้าบ้านนะคะ ก่อนที่จะเบียดคว้าชัยชนะไปได้ในที่สุดค่ะ ขอคาดการณ์ว่าซินสกี้โมสตาศูนย์คริสตัลพาเลซหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ ขอสรุปมุมมองของค่ำคืนนี้นะคะ คู่แรกเฟเนร์บาเช่พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ขอไปต่อเฟเนร์บาเช่ปอครึ่งค่ะ คู่ที่สอง เอส เค บานพบกับโบโลญญาขอไปต่อโบโลญญา ศูนย์จุดห้า ค่ะ คู่ที่สาม เซลติกพบกับสตุ๊ตการ์ตขอไปรองเซลติกปอครึ่งค่ะ และคู่สุดท้ายซินสกี้โมสตาพบกับคริสตัลพาเลซขอไปรองโมสตาหนึ่งค่ะ แล้วทั้งหมดนี้เป็นเพียงมุมมองส่วนหนึ่งที่น้องเป้ยหยิบมาฝากพี่ๆหน้าช่องเท่านั้นนะคะ ยังมีมุมมองอีกหลายชุดสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมก็ได้เลย ทางเข้าจะอยู่ที่หน้าโปรไฟล์หรือใต้คอมเมนต์นะคะ และเมื่อพี่ๆเข้ามาติดตามกันแล้ว ไม่ได้มีแค่มุมมองก่อนเกมเท่านั้น ยังมีเนื้อหาและแนวคิดที่ช่วยให้เข้าใจรูปเกม และมองรายละเอียดในสนามได้ชัดเจนขึ้นค่ะ หากสนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้เลย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ